ทัศนศึกษา มสามกับมมหกเนาะมสามกับมหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับเราก็เลยพามาทัศนศึกษา ที่บ้านตัวเองจังหวัดร้อยเอ็ด หอโหวดนะครับพอดีหอโหวดเราเปิดใหม่ นักเรียนยืนตามเทปสีม่วงนะครับตามเทปสีม่วง เด็กๆกำลังวิเคราะห์ ว่า ตรงไหนคืออะไร อันนี้คือนางแบบประจำหอของเรา <laughs> เออนะ
ต้องไปหยอดฝั่งนู้นให้ได้ถึงพยักไหม เออเดี๋ยวไปฝั่งนู้นว่ามันจะถึงพยักไหม
อ๋อ มาเด็กๆ ขึ้นชั้นบน ไปเชฟ อันนี้สามทับหนึ่งนะครับ เราจะขึ้นไปชั้นที่สามสิบสอง ห้องนี้เคยมายัง อะ เคยมากันแล้วยัง เออ สามทับสองลงมาแล้ว สามทับหนึ่งมันจะถ่ายรูป กำลังจะขึ้นไป สามสิบสอง ชั้นสามสิบสองแล้ว
อันกุศลสิ่งที่สร้างยามทางใดเป็นยอด
มาลิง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 สามทับหนึ่งนะครับลิง อันนี้เป็นสกายวอล์ก อย่าเหยียบคานนะครับอย่าเหยียบคาน ห้ามเหยียบคานนะครับ ให้เหยียบกระจกเลยครับ อ่าเอาเมื่อวานไม่ได้ขึ้นเหรอ อันนี้สามมสาม สามทับสอง สามทับสองกับคุณครูประจำชั้นนะครับ <laughs> ไหนเป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไง เดินเดินเดินอ่ะเดินเดิน เดินเดิน อ่า สามทับหนึ่ง กำลังตื่นเต้นกับสกายวอล์ก อะไรครับ จะตัดชุดแสกแล้วครับ <laughs> เออ